สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw นะครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่สุวรรณภูมิอีกแล้วทุกคน กำลังจะไปประเทศอังกฤษนะครับก็ใครเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็เดี๋ยวทริปนี้ไปอังกฤษกันบอกเลยว่าฉุกเฉินมากที่ต้องบิน นั่นแหละทุกคนรอติดตามเรื่องราวนะครับว่าทำไมถึงต้องบินนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับ
Approximately 10 hours later.
แล้วตอนนี้ครับผมอยู่ที่ฮีทโธรครับก็เครื่องเพิ่ง land นะทุกคน delay อีกแล้ว ครั้งนี้มาอังกฤษไม่รู้รอบที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าทริปนี้คือเป็นทริปเร่งรีบนะครับต้องมาอังกฤษ เนื่องจาก Liverpool นะครับปัญหาที่ทุกคนเคยรู้ในคลิปก่อนๆครับก็เดี๋ยวตอนนี้คืนนี้ผมจะนอนที่ลอนดอนนะครับแล้วพรุ่งนี้จะมีดูฟุตบอลนัดสเปอร์เจอกับ ลูตันทาวน์นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าคืนนี้เราจะไปไหนกันนะครับไป นี่ครับถ้าออกมานะสำหรับใครที่มาลอนดอนนะครับแล้วก็อยากดูว่าไปยังไงได้บ้างแนะนำที่สุดก็ถ้าจะเข้าตัวเมืองนะครับก็ Underground นะทุกคน Piccadilly Line นี่ก็คือจะเข้าไปที่ตัวเมืองเลยเดี๋ยวจะพาไปขึ้น Tube หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินเข้าลอนดอนนะครับโดยการที่ใครที่มาแบบว่าไม่เคยมาอังกฤษเลยการที่จะมาขึ้น Tube นะครับไม่ต้องซื้อบัตรก็ได้นะครับเพราะว่าเราสามารถใช้บัตรเครดิตได้เลยนะแตะจ่ายได้เลยนะครับสำหรับที่นี่นะทุกคนราคาก็ ไม่ต่างกันมากแต่เพื่อความสะดวกสบายนะครับก็คือใช้บัตรเครดิตไปไม่มีปัญหามากมายครับหรือว่าใครจะมาซื้อที่ตู้มาซื้อบัตร Oyster ก็ได้นะครับก็จะถูกกว่าถ้าสมมติท่องเที่ยวนานๆนะทุกคนนะแต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ใช้ contactless ได้เลย ซึ่งของผมนะครับก็ที่ประเทศนี้นะครับเขาจะมีแบบว่า Apple Pay มีอะไรใช่ไหมก็เราก็สามารถใช้ได้ซึ่ง ของผมมี Apple Watch อ้าวนี่นะครับก็ติดได้เลย แล้วก็เข้าไป แล้วก็รอรถไฟแค่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวก็ไปถึงแล้ว ในเมืองง่ายและสะดวกสบายมากแค่มีบัตรเครดิตหรือว่าบัตร Travel Card จากประเทศไทยนะครับก็คือมาติดจ่ายได้เลยนะทุกคน
The next day.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw นะครับและคลิปนี้ครับผมอยู่ที่ลอนดอนนะครับจริงๆก็คือเพิ่งบินมาถึงเมื่อคืนนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้ถ่ายการเดินทางนะเพราะว่ามันค่อนข้างน่าเบื่อนะทุกคนนะก็ทุกคนอาจจะคิดว่าผมอยู่ที่นี่แต่จริงๆอ่ะผมอยู่ที่ประเทศไทยแล้วบินไปไปมาๆนะครับก็วันนี้คือจะพาไปดูฟุตบอลที่ Tottenham Hotspur Stadium นะครับเราไม่ได้ไปแบบว่านานมากๆนะสำหรับท็อตแนมนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันว่าบรรยากาศพรีเมียร์ลีกของทีมท็อตแนมปีนี้จะเป็นยังไงนะครับก็ใครเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเดินเล่นก่อนเพราะว่าช่วงเช้าของที่ลอนดอนนะครับยังไม่มีร้านอาหารไหนเปิดนะครับจนกว่าจะเวลาประมาณเที่ยงนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้จะพาเดินเล่นก่อนนะครับนี่ก็เป็นย่านใจกลางเมืองเลยนะครับก็อยู่แถวแถววิกตอเรียนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเดินไปบิ๊กเบนนะก็คือเดินตรงไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ ที่ประเทศอังกฤษนะครับจะไม่เหมือนที่ประเทศไทยนะเพราะว่าอากาศมันจะดีแล้วเราสามารถเดินไปไหนก็เดินได้นะทุกคนไม่ว่าจะเดิน1ชั่วโมงหรือจะเดิน2ชั่วโมงแต่ว่าเราก็เดินได้เพราะมันไม่รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ไม่รู้สึกร้อนนะครับก็เดินได้เรื่อยๆนะทุกคนนะทุกคนดูดิทุกคนเขาก็เดินกันมีแบบว่าเดินขึ้นบัสเดินขึ้นบัสไม่ค่อยจะขับรถกันเองนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวที่ประเทศอังกฤษแบบกันเองนะครับก็แนะนำให้ออกมาเดินเล่นๆนะทุกคนมีวันว่างแบบว่ามาเดินชมเมืองเดินเล่นไปเรื่อยๆนะผมว่าคิดว่าอากาศมันดีแล้วก็บรรยากาศมันก็ดีนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่ต้องระวังตัวนะครับคือการ ถือโทรศัพท์หรือไม่ก็สิ่งของนะครับทุกคนอาจจะเห็นว่าผมมาถ่ายคลิปบ่อยแต่ทำไมไม่เคยโดนเพราะว่าผมเนี่ยมองซ้ายมองขวาอยู่ตลอดนะทุกคนใครที่แบบว่ามาไวๆข้างๆเรารู้สึกอย่างเงี้ยก็คือต้องรีบเก็บโทรศัพท์นะทุกคนแล้วก็กระเป๋านะครับกระเป๋าคืออยู่ใต้เสื้อเท่านั้นนะถึงจะไม่โดนนะครับ หลายคนที่เห็นคนที่นี่เขาชอบเดินกันแล้วก็ชอบใช้รถสาธารณะกันเพราะว่าที่เนี่ยสะดวกมากสำหรับการใช้รถสาธารณะนะครับเรียกว่าราคามันเมื่อเทียบกับค่าครองชีพเขาแล้วว่าการใช้รถสาธารณะเนี่ยคือจิบจิบไปเลยแล้วก็ที่เขาเลือกที่จะไม่ขับรถกันเองนะครับเพราะว่าการที่ขับรถเหมือนจะต้องเสียตังค์ต่อวันด้วยนะในการขับในลอนดอนนะแล้วก็ที่จอดรถทุกที่นะครับต้องเสียตังค์ทุกที่ทุกครั้งที่จอดคิดเป็นชั่วโมงด้วยนะชั่วโมงแล้วแบบแพงอะแพงเลยคนส่วนใหญ่เขาก็เลยแบบว่าเดินกันแล้วก็ใช้รถสาธารณะกันนะครับไปทำงานไปเที่ยวอะไร คือทำเดินได้หมดอ่ะมันคือสะดวกมากทุกคนเนี่ยครับเดินเดินมาเห็นลอนดอนอายแล้วเห็นป่ะทุกคนเดินตรงไปก็คือบิ๊กเบนแล้วครับ นี่ครับวันนี้ก็พระราชวังเวสต์มินสเตอร์นะครับก็อยู่ตรงข้างๆบิ๊กเบนนะทุกคนที่ทุกคนเห็นใหญ่ๆคนก็ต่อคิวเข้าไปนะทุกคนเข้าไปรับชมข้างในนะต้องเสียตังค์นะครับในการเข้านะทุกคนนะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับคนก็เลยเยอะหน่อยนะทุกคนนะทั้งเป็นวันเสาร์ทั้งมีบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ นักท่องเที่ยวเลยเรียกว่าเยอะมากทุกคนคนแบบเยอะมากใครที่อยากมา Underground นะครับหรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะก็คือมาที่สถานีเวสต์มินสเตอร์นะครับออกมาก็คือจะเป็นบิ๊กเบนอยู่ข้างบนเลยเนี่ย แล้วก็ลอนดอนอายอยู่นี่นะครับแล้วก็พระราชวังเวสต์มินสเตอร์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศลอนดอนเมืองหลวงแห่งอังกฤษนะครับก็คนมากันเต็มเยอะมากทุกคน ใครที่อยากจะมาถ่ายรูปสวยๆนะมันจะมีจุดอยู่ตรงเนี้ย ขวาลงไปนะครับก็จะถ่ายออกมาได้วิวบิ๊กเบนสวยๆเลยนะครับ เรียกว่าอยู่ตรงนู้นนะ ส่วนลอนดอนอายนะครับคนก็เยอะมากๆนะใครที่อยากจะขึ้นนะครับถ้าจองล่วงหน้าก็ยังต้องมาต่อคิวนะครับ ก็มาเร็วๆเพื่อที่จะได้ขึ้นไปนะครับ ปกตินะครับผมจะไป Tottenham Hotspur Stadium โดยการนั่ง Tube นะครับก็คือจะนั่งทาง Victoria Line นะครับไปที่ Seven Sister Station ใช่ไหมทุกคน แล้วก็เดินต่ออีกประมาณ 20 นาทีนะครับ ก็แต่ว่าคราวนี้นะครับจะลองแบบใหม่ คือนั่งรถบัสตรงถึงประมาณแถวแถวสนามเลย แล้วก็ ค่อยเดินต่อนะครับ เรียกว่าใช้เวลานั่งบัสจากใจกลางลอนดอนนะ สถานีวอเตอร์ลูนะทุกคนก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 7 นาทีสำหรับการนั่งบัส แล้วก็ต้องเดินต่ออีก 20 นาทีรวมๆแล้วเดินทางใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งนะทุกคนนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะสำหรับการนั่งชมเมือง เพราะว่าวันนี้ผมไม่มีplan อะไรอยู่แล้วนะทุกคน เพราะว่าบอลเตะ3โมง ตอนนี้ประมาณ 11โมงกว่านะครับ ก็ มีเวลาเหลือเฟือในการที่จะนั่งชมเมืองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้รู้ด้วยว่าเมืองเขาเป็นยังไงนะทุกคน เพราะผมก็ไม่เคยนั่งรถบัสนานๆขนาดนี้นะครับ วันนี้ว่างนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ไปไปกันดีกว่า ทุกคนบังเอิญมาก อันนี้คือรถบัสของ Luton Town เพราะว่าผมเห็นโลโก้คล้ายๆอะ จริงลูตันทาวน์ นี่ครับ นักเตะยังไม่ออกนะทุกคน คือระหว่างทางอ่ะ มันก็จะผ่านทางไปเรื่อยๆใช่ไหม ผมนั่งไป Tottenham Hotspur Stadium นะครับ ก็คือจะเจอแบบนี้คือบังเอิญเลยว่านักเตะของลูตันทาวน์มาพักที่โรงแรมนี้ก่อนที่จะเดินทางไปที่สนามนะครับ อีกประมาณ 3 ชั่วโมงจะ kick off นะ ก็เรียกว่าเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลย ลอนดอนก็มีตลาดนอกเมืองนะครับทุกคน เรียกว่า ย่านนี้ไม่เคยมาเลยทุกคน เนี่ยทุกคนดูดิ มีตลาดแบบว่าจัดตลาดวันเสาร์ขายเสื้อผ้า เหมือนตลาดประเทศไทยนะ แต่ว่ามันมาจัดแบบนอกเมืองนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าวันนี้เขาแต่งตัวอะไรกันนะทุกคน คือ ไม่รู้ว่าคืออะไร เห็นคนเยอะมากแถวบริเวณนี้นะครับ คือแต่งตัวแบบมีหมวก ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ ส่วนนี้นะครับก็เป็นสวนสาธารณะนะครับ ตรงลอนดอนเหนือนะ แถวแถวท็อตแนมนะครับ ก็เรียกว่า โอ้โห มีสนามเทนนิส มีสนามเด็กเล่น มีสนามบาสนะครับ หาคำตอบได้เรียบร้อยแล้ว คือสิ่งเดียวที่ทำให้ประเทศเขาน่าเดินเล่นนะครับ น่าเดินชมวิวคืออากาศครับทุกคน มันคืออากาศเหมือนเราแบบ เดินในห้องแอร์ทุกคน ยิ่งกว่าในห้องแอร์อีกแล้วคือมัน โอ้ สุดยอด <laughs> โดยตอนนี้คือไม่ค่อยหนาวมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าวันนี้อากาศประมาณ 14 องศาทุกคน ก็เรียกว่าเย็นสบายแล้วก็เดินไปสนามได้สบายๆเลย เนี่ยครับ เดินลัดเลาะออกมานะครับ ก็คือจะเจอ Tottenham Hotspur Stadium อยู่ข้างหน้าเราแล้วนะทุกคน โอ้โห ใหญ่มาก แล้วตรงนี้ก็คือมีขายอาหารนะครับ ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าแล้วก็ข้าวเที่ยงนะตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งเอ้ยจะบ่ายโมงแล้วทุกคนกำลังจะบ่ายโมงนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรน่าทานบ้างนะครับ ถ้าสมมติไม่มีก็อาจจะเข้าไปกินในสนาม แต่ในสนามมันก็เป็นฮอทดอกแบบจืดๆอะทุกคนสำหรับสนามนี้นะครับผมมาล่าสุดนี่จำไม่ได้เลยว่าตอนไหน แต่ว่าชอบมากๆนะสำหรับ Tottenham Hotspur Stadium เรียกว่าเป็นสนามที่ทันสมัยที่สุดในประเทศอังกฤษแล้วนะ เรียกว่าน่าจะทันสมัยที่สุดในสหราชอาณาจักรเลยก็ว่าได้นะครับ So from the next season there will no 65 concession price.
Well, it'll be going down, yeah. But you won't be able to get a new one.
Wow.
Can I give you one of these?
Oh, I see. นี่ครับสำหรับอันนี้นะครับ Turn your back on 65 คือเขาบอกว่าสเปอร์นะครับตัดสินใจที่จะไม่อนุญาตให้คนที่มีอายุมากกว่า 65 ได้ซื้อราคาตั๋วที่ถูกลงกว่า adult ticket นะครับ ก็คือปกติแล้วคน local นะครับ หรือว่าคนฝรั่งนะครับ คือเขาจะสามารถซื้อตั๋วได้ในราคาช่วงอายุของเขานะผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า 65 นะครับ ก็คือจะได้ราคาเท่าๆกับเด็กเลยนะ แต่ว่าตอนนี้คือเมื่อกี้สอบถามมาเขาบอกว่าตั้งแต่ซีซั่นหน้าคนที่อายุมากกว่า 65 แล้วจะไม่สามารถซื้อราคา 65 ได้แล้ว แต่คนที่อายุ 65 มาตั้งแต่ซีซั่นก่อนๆหน้า อันนั้นคือยังได้ราคาเดิม แต่ว่าคนที่จะ turn ที่อายุ 65 คือไม่ได้แล้วนะทุกคน และตอนนี้ครับผมพามาที่สนามที่friendly ที่สุดสำหรับแฟนๆชาวเอเชียนะครับ นั่นก็คือ Tottenham Hotspur นะครับ อันนี้คือทางเข้า shop สนามนะครับ คือต้องต่อคิวกันขนาดนี้เลยเหรอทุกคน ส่วนอันนี้นะครับก็เป็น Match Day Program นะครับ คิดว่าราคาน่าจะขึ้นแล้วเป็น 4 ปอนด์นะครับ How much 4 pounds? ทุกอย่างที่ประเทศอังกฤษนะครับ ราคาเพิ่มแบบเพิ่มเยอะมาก Match Day Program อย่างเงี้ย ช่วงที่ผมมาแรกๆอ่ะ คือ 2 ปอนด์เองนะทุกคน ตอนนี้ผ่านมาไม่กี่ปีเป็น 4 ปอนด์แล้วอ่ะ และตอนนี้ครับผมอยู่หน้าสนาม Tottenham Hotspur Stadium นะครับ สนามที่มีความจุมากกว่า 62,000 ที่นั่งนะครับ ผมบอกเลยว่าผมไปมามากกว่า 25 สนามในประเทศอังกฤษ สนามนี้คือทันสมัยและสวยงามมากๆ หรูหรามากๆ ไม่ว่าจะเป็นโซนปกติหรือโซน Hospitality หรือว่าโซนไหนๆ เรียกว่าเป็นสนามที่ผมประทับใจมากที่สุด เท่าที่เคยได้ไปเห็นความสวยงามมานะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูพร้อมกันว่าภายในสนามนั้นจะเป็นยังไง เปลี่ยนแปลงไปก็ได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าล่าสุดที่ผมมาผมคิดว่าน่าจะเป็นปีแล้วที่ผมไม่ได้เข้ามาดูเกมใน Tottenham Hotspur Stadium เดี๋ยวไปเข้าสนามกัน เพราะว่าตอนนี้ 2 ชั่วโมงก่อนเตะแล้ว ทางสนามก็เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปกัน ซึ่งตั๋วนะครับส่วนใหญ่นะครับ ถ้าสมมติซื้อต่อคนอื่นมานะครับ ก็คือจะเป็นตั๋ว QR code นะครับคล้ายๆแบบนี้นะทุกคน แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นตั๋วของเราเองนะก็จะเป็นแบบ NFC นะทุกคน ซึ่งเราสามารถเดินเข้ามาได้นะครับ แล้วให้เขาสแกนนะครับ
Your tickets ready, please.
ซึ่งสแกนข้างหน้าเนี่ยเป็นการแค่สแกนว่าตั๋วนั้นเป็นตั๋วจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติเป็นตั๋วไม่จริงก็คือจะสแกนแล้วก็ขึ้นแล้วว่าใช้ไปแล้วหรือว่าไม่ใช่ตั๋วจริงนะครับ วันนี้นะครับ turnstile ของเรานะครับคือ turnstile ที่ 23 นะครับ เรียกว่าเป็นที่นั่งที่ดีที่สุดในสนามแห่งนี้แล้ว วันนี้ที่ผมมานะครับ ตั๋วจะมีหลายแบบมาก ซึ่งถ้าเป็นแบบ QR code นะครับ เราสามารถสแกนตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู แต่ถ้าเป็น NFC สแกนข้างบนนะครับ ซึ่งถ้าสมมติเป็นตั๋ว QR code เนี่ย ทุกคน insert อย่างเงี้ยเข้า เห็นปะแล้วมันก็จะติดเลยนะทุกคน แล้วเข้ามานี่อย่างที่ผมบอกว่าสนามแห่งนี้นะครับ สวยงามมากแบบมากที่สุด เพราะว่ามันดูหรูหรามากที่สุดแล้ว อันนี้คือโซนปกตินะครับ ตั๋วปกติเท่านั้นนะทุกคนนะ เนี่ยครับทุกคนไม่มีที่ไหนที่จะทำ stadium ภายในได้สวยเท่า Tottenham Hotspur Stadium แล้วจริงๆนะ ผมมากี่ครั้งกี่ครั้งก็คือประทับใจกับ concourse ข้างในของเขานะครับ ซึ่งเป็นที่ที่แบบ ตกแต่งเหมือนเป็นห้างเลยอะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อของกินก่อนทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวค่อยพาเข้าไปดูภายในสนามว่าที่นั่งของเราเป็นยังไงนะ แต่บอกเลยว่าที่นั่งนี้ดีที่สุดใน Tottenham Hotspur Stadium แล้วไม่มีที่นั่งไหนดีเท่าที่นี่มาก่อนนะครับสำหรับตั๋วปกตินะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูสำหรับเมนูอาหารภายในสนามนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งเบอร์เกอร์ มีทั้งป๊อปคอร์นนะครับ ซึ่งคิดว่าผมน่าจะกินเบอร์เกอร์เนี่ยแหละทุกคน Hi, chicken burger and a pint of Heineken. 16 ปอนด์โคตรแพงทุกคน นี่แหละสนาม Tottenham Hotspur Stadium นะครับ 10 นี้ แล้วก็อีก 5.95 ทุกคน นี่นะครับ อันนี้ก็ chicken burger นะครับ แล้วก็เป็นวัฟเฟิลแบบ chips นะครับ ก็คือเฟรนช์ฟรายแหละทุกคน แล้วก็เบียร์นะครับ รวมทั้งหมด 16 ปอนด์ ตีเป็นเงินไทย 16 4 4 640 ประมาณ 700 บาทนะ 2 อันเนี้ย700 บาท ระหว่างนี้นะครับ ที่มีพรีเมียร์ลีกคู่อื่นเตะนะครับ ภายในสนามก็จะมีถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเข้ามาสนามมาก่อนนะ นั่นแหละครับทุกคนก็คือราคาประมาณ 700 กว่าบาทนะสำหรับอาหารมื้อเที่ยงของผมนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าสมมติเราจะกินที่ในสนามนะ ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสว่าอยากลองกินในสนาม ทานข้างนอกจะดีกว่านะครับ ถูกกว่าแล้วก็รสชาติก็คล้ายๆกันสำหรับอาหารอังกฤษนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะพาทุกคนเข้าไปดูที่นั่งของผมที่บอกว่าดีที่สุดเท่าที่เคยได้นั่งมานะครับ เดี๋ยวไปดูกันนี่ครับนี่ก็เป็น1ชั่วโมงครึ่งก่อนเตะนะครับ เรียกว่า คนก็เริ่มเข้ามากันเยอะแยะแล้วนะครับ แล้วก็สนามนี้อย่างที่บอกว่าคนเอเชียเยอะมากๆนะ อย่างสองคนนี้นะครับน่าจะเป็นคนเกาหลีนะครับ ซึ่งมาเชียร์ซอนฮึงมินแน่นอน ทางเข้าของเรานะครับบล็อก104นะครับ จะเป็นกลางสนามพอดีเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูทุกคน ใช่ เขาตรวจตั๋วด้วยครับ อันนี้ก็คือวิวจากที่นั่งของผมนะครับ ในวันนี้ทุกคนเรียกว่าซุ้มผู้เล่นสำรองเนี่ยนั่งกันอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะตรงนี้ แล้วก็โค้ชเราจะเห็นทั้งสองทีมเลยนะครับ ส่วนที่นั่งตรงนี้ที่เขามีสายเชือกกั้นนะครับ ก็เพราะว่าที่นั่งตรงนี้เป็นโซน VIP นะครับ ซึ่งจะเป็นโซน Hospitality ที่แพงที่สุดของสนาม Tottenham Hotspur Stadium ถ้าถามว่าแพงขนาดไหนแพงระดับเกือบ 1,000 ปอนด์นะในนัดเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้านัดใหญ่ๆเนี่ยเรียกว่าเกิน 1,000 ปอนด์แน่นอนนะครับ และตอนนี้ครับผมอยู่ใน Tottenham Hotspur Stadium สนามที่ทันสมัยที่สุด เรียกว่าเนี่ยฝั่งเนี้ยจะเป็น stand ที่แฟนท็อตแนมนะครับเขาจะยืนเชียร์กันทั้งเกมเลยนะทุกคน แล้วก็ในบางแมตช์สำคัญสำคัญนะครับ ตรงนี้จะแปลอักษรของสโมสรเลยนะทุกคน ซึ่งสนามแห่งนี้นะครับ ถ้าจะแบ่งจริงๆอะแบ่งได้ 5 ชั้น แต่ถ้าสมมุติจะแบ่งแบบ คร่าวๆก็คือจะมี 3 ชั้นก็คือโซน lower tier หรือว่าโซนชั้นล่างที่ติดสนามเหมือนที่ผมนั่งอยู่นะครับ แล้วก็จะมีโซนชั้นกลางก็คือ middle tier แล้วก็โซน upper tier นะครับ ซึ่งเป็นโซนด้านบนนะครับ แต่ว่าโซนเนี้ยจะเป็น hospitality ละ ด้านบนก็จะถูกหน่อยนะทุกคน แต่ว่าด้านล่างก็จะแพงหน่อย สำหรับคนที่ไม่เคยมานะครับเขาก็จะสงสัยว่านั่งตรงไหนดีที่สุด ซึ่งสำหรับผมแล้วนะ ถ้าสมมติได้นั่งฝั่ง long side หรือว่าด้านยาวของสนามนะครับ แล้วก็เป็นวิวตรงกลางๆของสนามแบบนี้นะแบบที่ผมนั่งนะ คือจะเป็นวิวที่ดีมาก ดีมากที่สุดแล้วก็ดูรู้เรื่องที่สุดนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้บรรยากาศฟุตบอลที่แบบแฟนเขาเชียร์ตัวยงเลยก็คือแนะนำเป็นหลังโกลนะครับ เพราะว่าอันนั้นจะเป็นโซนแฟน เจ้าบ้านที่แบบว่าเชียร์กันหนักๆยืนเชียร์ยืนร้องเพลงกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าใครสนใจตั๋วฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับอย่าลืมทักเพจ Ticket Chill นะครับเพจหาตั๋วฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่รู้ว่าจะหาจากไหนที่มั่นใจได้นะครับ ต้องเพจ Ticket Chill เท่านั้นนะครับเพจของผมเองนะทุกคนก็ช่วยกันสนับสนุนทั้งกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือใครที่ยังมี plan แล้วอยากหาข้อมูลนะครับ สามารถติดตามอ่านโพสต์ในเพจ Ticket Chill ได้นะครับ เพราะว่าผมจะเขียนรีวิวทุกอย่างจากทั้งเพื่อนๆที่เดินทางไปดูฟุตบอลถึงสนาม แล้วก็จากประสบการณ์โดยตรงของผมเองนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหาเพื่อนๆเพจ Ticket Chill นะครับ ที่นั่งบอกเลยว่าดีมากทุกคนติดขอบสนาม นี่ครับมาเจอครับเพื่อนๆเพจ Ticket Chill นะครับนี่เป็นไงครับที่นั่ง ติดขอบเลยครับ เคยนั่งขอบอย่างนี้ไหมครับ ยังไม่เคยเลยครับ ก็บอกเลยว่าราคาคุ้มค่ามากที่ได้นั่งอันนี้ถูกกว่าดูแดงเดือดที่ประเทศไทยอีกนะทุกคน
คุ้มค่าครับคุ้มราคา
ต่ำกว่า 4,000 บาทอีกเลยนะ มาถึงคำถามสำคัญครับ score prediction สำหรับวันนี้ครับ
3-1ครับ 3-1
3-1 ท็อตแนมชนะ
ตอนยิงคนแรก
ตอนยิงคนแรกด้วยเดี๋ยวมารอดูกันนะครับ
And welcome to the Tottenham Hotspur Stadium, the world famous home of the Spurs. Please welcome
นี่ครับเพลงพรีเมียร์ลีกที่เราคิดถึงอีกแล้วนะครับ ผมชอบมากทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเพลงพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้ววันนี้เป็นที่นั่งที่ดีมากๆสำหรับการมารับชมเกมที่ Tottenham Hotspur นะครับ ไม่มีครั้งไหนที่ได้ที่นั่งชัดเจนกลางสนามได้เท่านี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวไปรอชมกันทุกคน และที่นั่งที่ผมได้มาวันนี้นะครับ คือจะเป็นที่นั่งของ season ticket นะครับ เรียกว่าคนข้างๆผมอ่ะเขาก็ถามว่าผมมาจากไหน ผมบอกมาจากกรุงเทพ ซึ่งทุกคนที่ถามอย่างนี้นะครับ เคยไปกรุงเทพมาแล้วทุกคนนะครับ ผมบอกเขาไปว่าผมเป็นแฟนสเปอร์นะทุกคนเขาก็บอกดีใจมากที่ได้เห็นคนอื่นนอกจากคนเกาหลีนะครับ ในเกมนี้นะครับ เจมส์แมดดิสันได้กลับลงมาแล้วนะทุกคน เราจะได้ดูด้วยนะครับว่าแมดดิสันจะเป็นไง แล้วนี่ซอนฮึงมินที่ล่าสุดเราเพิ่งเห็นที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ วันนี้ได้กลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกแล้วครับ อากาศแตกต่างกันมาก Oh, marching in. Oh, when the Spurs go marching in, I wanna be in that number. Oh, when the Spurs go marching in. Come on, you Spurs. No. No way. Shit. ลูตันขึ้นนำในนาทีที่2จากการสวนนะครับ อันนั้นก็เป็นแฟนๆลูตันนะครับ ที่มาดูเกมนะทุกคน ว้าว Shoot! Oh my god! Oh! Oh!
Oh my God.
วันนี้แฟนๆสเปอร์ก็เชียร์เบาไปหน่อยนะครับ เรียกว่าสนามเงียบมากหลังจากโดนนำตั้งแต่นาทีที่2นะครับ มีแต่แฟนลูตันเท่านั้นนะทุกคนที่ทุกคนได้ยินเสียงเนี่ย เสียงแฟนลูตันหมดเลยนะครับ
No one there.
จบครึ่งแรกไปนะครับ เป็นสเปอร์ตามหลังลูตันทาวน์อยู่1ประตูนะทุกคนไม่มีใครคิดนะว่าสเปอร์จะยิงไม่ได้แล้วก็เล่นไม่ดีนะครับ แล้วก็เรียกว่าตอนนี้ แฟนๆในสนามนี่ค่อนข้างเงียบนะครับ เราต้องมารอดูครึ่งหลังว่าสเปอร์จะกลับมาได้หรือเปล่านะ
And substitution for
โอ้โหนั่น He's a good player. Yeah. นี่ครับเช็คออฟไซด์อีกแล้วนะทุกคนเช็คนานมาก น่าจะเป็นจังหวะชิ่ง 1-2 ครับ โอ้ โอ้ beautiful. Hit. บรรยากาศเปลี่ยนไปเลยนะครับ Shoot. No. นี่ครับริชาร์ลิซอนเตรียมตัวลงแล้วนะทุกคน เปลี่ยนเสื้อเตรียมตัวลงมายิงนะ Go on.
ทุกคนครับทดเวลา 9 นาทีนะครับ เรียกว่าเยอะมากนะเดี๋ยวนี้ ใคร plan กลับรถไฟนี่คือต้องเผื่อเวลาเยอะๆเลยอะ
ทุกคนครับ คือ footage มันจบที่
ทุกคนครับทดเวลา
อันนี้
9 นาทีนะครับ เรียกว่าเยอะมากนะเดี๋ยวนี้
แล้วมันก็ไม่มีแล้ว ผมไม่รู้ว่า footage หายไปไหนนะ เท่าที่ถ่ายแบบว่าตอนจบเกมแล้วก็เดินทางกลับ
เรียกว่านอนตัดคลิปอยู่ดีๆ ก็ต้องขอจบคลิปตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มี footage แล้วผมไม่รู้มันหายไปไหนนะ เพราะว่าคลิปนี้ถ่ายเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะทุกคน ผมนั่งตัดคลิปเพลินๆเนี่ย ไม่มีให้ตัดต่อแล้ว จบคลิปตรงนี้เลยนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ